สวัสดีค่ะทุกคน น้องๆบางคนบอกว่าทำไมช่วงนี้พี่ไม่เล่นกับพี่มิว ก็เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยพี่ชายน้องมิวเล่น น้องมิวไม่ค่อยเล่นไง ทุกๆคนอาจจะเห็นว่าพี่ชายเขา stream พี่ก็เลยไม่มีเวลาเล่นกับน้องมิว โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ พี่เห็นน้องมิวอยู่ใน map Brookhaven ไม่รู้ว่าเขาเข้าไปอะไรสงสัยก็เข้าไปเล่น ตามภาษาเขานั่นแหละ โอเค วันนี้ <laughs> เราไม่ได้ชวนน้องมิวนะ แต่เราจะเข้าไปปั่นน้องมิว โอเค นานๆทีนะ เข้าไปปั่นน้องมิวก็ดี คงเป็นน้องมิวนะ ไม่ใช่พี่ชายเล่น โอเคปะ เพราะว่าพี่ชายเขาเนี่ยไม่ได้เล่นโหมดนี้ ตอนนี้เราก็ได้เข้าห้องมาอุ๊ยใครอะปะตามหาน้องมิวกันดีกว่า พี่คิดไอเดียที่จะปั่นน้องมิวได้แล้วทุกคน รับรองน้องมิวหัวร้อนแน่ น้องมิวอยู่ไหน อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ เฮ้ย เขาอยู่ไหนอะทุกคน นี่ไง เข้าไปหาน้องมิวกันดีกว่า วันนี้นะคะ เราจะมาปั่นน้องมิว แล้วก็จะบอกเขาว่าพี่จะมาเล่นกับน้องมิวดีๆ โอเค ล็อกบ้านซะด้วย น้องมิว น้องมิว จำหน้าคนที่คุ้นเคยได้ไหม หน้าตาแบบนี้เนี่ยจำได้ไหม ใครอ่ะ อุ๊ย อุ๊ย เขาจำเราไม่ได้ เอาไงดี <coughs> รับคนเลี้ยงไหมคะ <laughs> หวังว่าเขาคงจะไม่กดช่องตรงนี้เห็นชื่อเราหรอกนะ รับค่ะ อู้รับค่ะ โอเค เปิด ประตู โอเค เปิดเร็วสินะ หาตู้เซฟ อุปกรณ์ บ้านหลังนี้น้องมิว หนูชื่ออะไรลูก โอ้เขาจำเราไม่ได้อ่ะ ชื่อน้องจิ๋มค่ะ น้องจิ๋ม มีแม่ชื่อหอย โอเค เรามาหาตู้เซฟเขาดีกว่า น้องมิวเขารู้แหละแกแกล้งทำเป็นไม่รู้ไง เขากำลัง roleplay อยู่ อะไร ชื่อแปลกๆไม่แปลกหรอก น้องจิ๋ม แม่จ๋า ดึกแล้วเข้านอน ไม่ นอน ตู้เซฟอยู่ไหน แม่ ตู้เซฟอยู่ไหน มาดูว่าน้องมิวเขาจะเตะเราไหม จะไปทำอะไรลูก โอ้โห roleplay จัดๆเลย สงสัยอีแม่มิวก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตู้เซฟอยู่ไหน <laughs> แม่ไม่รู้เหรอว่าบ้านแม่ตู้เซฟอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวต้องออกไปข้างนอกไปส่องดูแป๊บหนึ่ง อ๋อ อีแม่ล็อกบ้านซะแล้ว แล้วฝนก็ตกด้วยนะ อีแม่ล็อกบ้าน เปิดหน่อยเด้ เปิดหน่อย เปิดบ้านนะ จะไปไหนดึกๆ ไม่ดึกแล้วเนี่ย 2 โมงเช้าแล้วเนี่ย ไม่ดึกแล้ว เปิด โอเค ไหนส่องดูบ้านหน่อยซิว่าเป็นบ้านแบบไหน โอเค บ้านแบบนี้สินะ รู้แล้วใช่ไหมว่าตู้เซฟอยู่ไหนเฮ้อไม่รู้ ยังไม่รู้เลย เฮ้ย เราจะมาปั่นน้องมิวนี่ว่า แต่ให้น้องมิวมาช่วยหาตู้เซฟซะงั้น โอเค ช่างมัน โอเคค่ะทุกคนช่างมัน ไม่เจอตู้เซฟก็ไม่เป็นไร เรามีวิธีปั่นน้องมิวอย่างอื่นมีมากมาย เราจะมาแกล้งน้องมิวไง เราจะมีวิธีแกล้งอีกเยอะ อันดับแรกนะ เมื่อเราเข้าบ้านน้องมิวมาแล้วนะ เราต้องเปิดเพลงป่วนน้องมิว นี่เปิดเพลงป่วนน้องมิว ลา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  เพลงอะไรเนี่ยไม่รู้ เพลงอะไรก็ไม่รู้ ลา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  รู้สึกว่าการเปิดเพลงนี้เนี่ย ไม่ได้ผลเลย ใช้ไม่ได้ผลกับน้องมิว โอเค อันดับต่อมาตัดเรื่องตู้เซฟออกไปเลย เพราะว่าเราหาตู้เซฟบ้านน้องมิวไม่เจอ เล่นเพลงน้องมิวก็ไม่หัวร้อน ไปกินข้าวได้แล้วลูก อินเกินไปปะเนี่ย โอเค โอเค ข้าวอยู่ไหนล่ะแม่ โอเค กินก็ได้ กินกล้วย กล้วยก็ได้ กินกล้วยไปโรงเรียน เฮ้ยแม่ กล้วยมันคลิกไม่ได้อะแม่มิว หาอะไรอร่อยๆให้ลูกกินหน่อยสิ โอ้ โอเค อีแม่เอากล้วยมาให้กินแล้ว เราไม่ใช่เจ้าของบ้านนี่นะทุกคน เราก็เลยแบบหยิบของอะไรไม่ได้ โอเค กินเสร็จแล้ว อิ่มแล้ว น้องมิว roleplay จัดเลยทุกคน มา โอ้ อย่าเพิ่งผิดแผนสิ อย่าเพิ่งหลงประเด็น เราต้องมาแกล้งน้องมิวสิ เอางี้นะทุกคน รับรอง หัวร้อนแน่นอน นี่ อัญเชิญ คาบิบาร่ายักษ์ นี่ อัญเชิญ คาบิบาร่ายักษ์ เป็นไง นี่ ตาลายปะล่ะนี่ เป็นไง เป็นไง หัวร้อนไหม หัวร้อนไหม อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน คาบิบาร่ายักษ์ไง แล้วก็ตามด้วย เปิดเพลงที่กวนประสาท ลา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  ลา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  ลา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  โปขยายร่าง สรุปก็คือน้องมิวเขาจะไม่แบบหัวร้อนนะ คนดูจะหัวร้อนแทน คนดูอย่าเพิ่งหัวร้อนนะ มาดูว่าน้องมิวเนี่ย ถ้าน้องมิวหัวร้อนเนี่ย น้องมิวเขาจะแบบหยาบคายไหม น้องมิวเขาจะด่ เราไหม ดูสิทุกคน เล่นโปรทำไม ไม่ใช่โปร จะบอกว่าไม่ใช่โปรก็นี่ถือป้าย โอ้ยรำคาญ ปวดประสาทไม่ใช่โปรไม่ใช่โปรทำไมตัวใหญ่แบบนั้นมันบั๊ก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 ขี้เกียจอธิบายให้น้องมิวฟังอ่ะทุกคนบอกว่ามันบั๊กก็พอแล้วมันบั๊กอ้าวสรุปก็คือเราทำไมต้องมาอธิบายอะไรให้กับน้องมิวฟังด้วยวะเฮ้ยเรามาทำให้น้องมิวหัวร้อนโอ้ปั่นน้องมิวปั่นน้องแมว หัวร้อนหัวร้อนเวียนหัว เริ่มแล้วเริ่มแล้วน้องมิวบอกว่าเวียนหัว เอาแล้วเอาแล้วหัวร้อนแล้วเริ่มแล้วทุกคนเริ่มแล้วกลับร่างก่อนจะบอกให้กลับร่างยังไงเนี่ยก็นี่ไงก็ร่างจริงยืนอยู่นี่ไงเอาเลยเอาเร็วเอาเร็วเอาเร็วอ้วกเลยอ้วกเลยโอเครู้สึกว่าพี่เนี่ยจะอ้วกแทนแล้วทุกคนพอพอไอ้น้องมิวมันไม่หัวร้อนเลยว่ะเอาตัวใหญ่ๆออกก่อนเวียนหัวหัวร้อนมะฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าหัวร้อนหัวร้อนให้หน่อยสิฮ่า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  ไอ้น้องมิวไม่หัวร้อนเลยโอเคเวียนหัว ได้แค่เวียนหัวรู้แล้วน้องมิวไม่หัวร้อนการที่จะทำให้น้องมิวหัวร้อนได้ก็คือต้องหาตู้เซฟให้เจอแต่มันตู้เซฟมันอยู่ไหนวะเฮ้ยตู้เซฟมันอยู่ไหนวะตัดใจซะเถอะ khawhung หาตู้เซฟไม่เจอ โอเค อีน้องมิวก็ไม่รู้ว่าตู้เซฟอยู่ไหนเจ้าของบ้านภาษาอะไรวะเนี่ยหาตู้เซฟไม่เจอเนี่ยโอเคงั้น เราหลอกน้องมิวดีกว่าว่าให้มาบ้านเราแล้วก็ขังน้องมิวแล้วก็ตุ้มตามใส่น้องมิวฉันเริ่มเป็นคนชั่วตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ฉันเริ่มเป็นนางร้ายตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย <laughs> ช่างมันบ้านนี่ไงพรีเมียมสุดหรูโอเคแล้วก็ เปิดเพลง อยู่บ้าน แล้วก็ชวนน้องมิวไปบ้าน อีแม่มิวหาย อีแม่มิวหายไปไหน อีแม่มิวทำอะไรอยู่อีแม่แม่เอ้ยหาไม่เจอทุกคน เอางี้อ้าวอีแม่มิวอยู่นี่นี่เองปะแม่มิวมานี่เปิดเพลงเสียงดัง มานี่มานี่ มานี่ เข้าไปเข้าไป แล้วก็นี่ แล้วก็ออกมา แล้วก็ล็อกบ้านแล้วก็ออกบ้านไม่ได้น้องมิวออกบ้านไม่ได้ อ้าว เบื่อทุกคนไม่รู้ว่าจะแกล้งอะไรน้องมิวและให้ทุกคนคิดช่วยคิดดีกว่าว่าพี่ควรจะแกล้งอะไรน้องมิวให้น้องมิวหัวร้อนดีทุกวันนี้เขาแบบ เขาเริ่มเป็นผู้ใหญ่แล้วไงเขาแบบคุยรู้เรื่องแล้วอายุ18 19แล้ว อย่าบอกนะว่าเขานี่จะไปปล้นบ้านเราไม่จริงนะทำไร ทำไรทำไรฮะทำไร ฮันเน่ ฮันเน่มาลองชุดฮันเน่ฮันเน่มาลองชุดไม่เชื่อ มาลองชุดอะไรตรงนี้ไม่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 ฉันไม่เชื่อเธอโอเคค่ะรู้แล้ววิธีที่จะทำให้น้องมิวหัวร้อนนั่นก็คือ เรียบร้อย นี่ทุกคนเราอวดนี้ดีกว่าอ้าวมาแล้วเนี่ย น้องมิวไม่มี นี่ทุกคนนี่สัญลักษณ์ VIP ชื่อเป็นสีลุงและแสงประกายวิบวิบวับออกจากตัวหาแฟนให้น้องมิวอะไรอะไรดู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 อู้รู้สึกว่าไอ้มงกุฎนี่มันจะบังนี่นะทุกคนอะไรหาหาหลาหาหลาอะไรดู หาแฟนใหม่หลาหาแฟนให้น้องมิวใช่ หาผู้ชายให้น้องมิวเป็นไงอยากได้ปะอยากได้ปะชื่อเป็นสีลุงด้วยทำตัวมีแสงยังไงฉันรอโอกาสนี้มานานแล้วที่เธอจะถามคำนั้นกับฉันเติมจ้าโหเติมอีกแล้ว <laughs> นิดหน่อยอ่ะไม่แพงก็แค่999โรบัคไม่แพงเลยเป็นไงอิจฉาไหมอิจฉาตาร้อนเปล่าน้องมิวเดี๋ยวไอ้พวกอยู่เมืองหัวเราะด้วย <laughs> FC น้องมิวปะเนี่ยโอเคค่ะทุกคนก็มีเพียงแค่นี้แหละทุกคนไม่รู้ว่าจะหาวิธีไหนไปปั่นน้องมิวแหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แผ่นดินไหว อะไรอะไรอะไรโอ้ยเข้าบ้านดีกว่า แผ่นดินไหว อ้าว แค่เนี้ยแบนทำไมอ่ะโอ้โอเคโอเค ไปเข้าไปอย่าปล้นนะรู้ถ้าปล้นนี่เตะเลยนะเตะเลยนะอ้าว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 ไม่ฟังไม่ฟังว่าทุกคนอ้าวอ้าวอ้าวโอเคค่ะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยนะเดี๋ยวอีน้องมิวมันจะมาล่อปล้นตู้เซฟพี่อีกแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายมาลองชุด พอเล่นด้วยแค่นี้แหละพอ